แล้วก็จะประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับงานนะครับ งานเทศกาลอาหารนะครับของลุงโทนี่นะครับตลาดโทนี่นะฮะนะครับในวันที่8ถึง11นะครับ8ถึง11มีนาคมนี้นะฮะลูกค้านะครับท่านใดว่างนะฮะสามารถไปเที่ยวชมได้นะครับนะฮะ เป็น นกน้อยอุไรพรนะฮะนะครับนกน้อยอุไรพรนะฮะ วันที่8ถึง11มีนาคมนี้นะครับ18ถึง11มีนาคมนะฮะ ฟรีตลอดงานนะครับนะซื้อแต่อาหารนะฮะตอนนี้ล็อกก็ใกล้จะเต็มแล้วนะฮะเพราะว่ามีการจองมาจากพิษณุโลกก็มีนะครับต่างจังหวัดก็มีนะจองที5ล็อก10ล็อกนะฮะแต่ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปนะครับทางเพจนะเพจของลุงโทนี่ได้นะครับนะเพจของลุงโทนี่นะครับ ซึ่งตลาดนะฮะตลาดนัดของลุงโทนี่เนี่ยมีทุกวันอังคารนะครับ แล้วก็วันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นะครับนะอยู่ที่นางั่วนะครับนางั่ว ก่อนถึงโกลเด้นเฮาส์นะฮะถ้าวิ่งไปจากหล่มสักนะครับนะถ้ามาจากเพชรบูรณ์ก็เลยโกลเด้นเฮาส์นิดเดียวนะฮะนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะไปใช้บริการได้นะครับพ่อค้าแม่ค้าที่อยากทำคอนเทนต์นะฮะ ก็สามารถติดต่อลุงโทนี่ได้นะครับไปขายของแล้วก็ขอทำคอนเทนต์นะฮะอย่างเช่นร้านสลัดโลอย่างนี้นะครับนะฮะอยากจะโปรโมทนะก็ไปได้นะครับทำคอนเทนต์สักนิดหน่อยนะฮะไม่เสียตังค์นะครับนะยอดวิวก็ขึ้นนะครับถ้าถ่ายกับลุงโทนี่ยอดวิวขึ้นแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะ นะครับเตรียมหน้าสวยๆหล่อๆไปเลยนะถ้าใครอยากจะเล่นคอนเทนต์กับลุงโทนี่นะครับสามารถ ไปได้นะฮะนะครับส่วนวันนัดเนี่ยก็คือวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ